เรา เราจะไปที่ไหนด
อีกันนี่ไม่ใช่เมื่อกี้เรามาจากร้านเอ่อ
ี เมื่อกี้นี้เรามาจากนนทบุรี
ทอทวีการค้า
อ่า
อยู่ที่บางสีเมือง
ครับ
นนทบุรีนี่เราจะไปนู่นเข้ากรุงเทพแล้วทีเนี้ย
ฮะ
เอ้าดินไม่ลองไม่รู้อย่าคิดว่าใช้แต่ต่างจังหวัดในกรุงเทพก็ใช้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
จะบ้า
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าเราจะไปร้านไหนกันครับติดต่อแถวแถวแถวเขาตลาดน้ำตลิ่งชันเนี่ย นั่นน่ะ ไปเลย
บ้านคุณนะ
อืมไม่ใช่บ้านผมบ้านผมอยู่พุทธมณฑลสายสี่ แต่ทางผ่าน
ก็ อืม
แต่ก็ห่างกันอยู่
ก็จะไปเอ่อเราจะไปเรื่องดินไม่เราไม่รู้ว่าร้านไหน
ที่ใช้ดินนี้บ้าง
ที่ใช้ดินนี้บ้างของอาจารย์เด่นดอกประดู
ครับ ครับ
เพราะว่าเราก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะถึงแม้ว่าเขาขายให้เราแล้วเราก็จะไปโปรโมท
ไปโปรโมทร้านให้เขาด้วย
ร้าน เออให้ร้านเขาด้วยว่าร้านเขาชื่ออะไรอยู่แถวไหน
อ่า ครับ
ตอนไหนว่าเรามีตัวตนที่แท้จริงเนาะ
ครับ
เวลาเรา ทำ YouTube ไปแล้วจะได้รู้ว่าไม่ใช่สักสักแต่ทำ
ไม่ใช่ว่าโปไม่ใช่ว่าเมคขึ้นมา
เออ
มีร้านจริงๆมีหน้าร้านจริงๆไม่ใช่ว่าหลอกว่าขาย
ใช่
iPhone แล้วไม่มีหน้าร้านเด็กส่งเงินไปแล้วไปหลอกโกงเงินเด็ก
อ๋อบัญ้ชีม้า
โอ เออบัญชีมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของของเราบัญชีแมว
อ่ะ ไม่มีเขาเรียกบัญชีม้า
แมวนอนหวด
เออ
นะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยว
ไปเจอกันที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน
เดี๋ยวไปเจอกันตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ
เดี๋ยวกลับไปกินขนมนะพี่นะ
ตรงไหนนะตรงอะไรสองอ่ะอะไรนะ
ชิมพีสองชิมพีซอยสอง
สิบพีนี่มันโรงแรมนี่หว่า
ใช้ถนนชิมพี เอาเอาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มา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 
อ่ะ
พี่จิ๊บ
จิ๊บจิ๊บนี่นี่ไงเนี่ยชิมพีซอยสอง
ชิมพี
ชิมพีซอยสองเนี่ย ตรงนี้มันเป็นตรงนี้มันเป็นแถว
โอ้โห
ฮะ
นี่ โอ้โหโอ้ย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 
นี่ไง
โอ้ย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 นี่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  นี่
นี่ปุ๋ยนี่ปุ๋ยเนี่ยนี่ดินเกษตรดินเกษตร
โอ้โห ดินเกษตรดินเกษตร
ดินเกษตรไม่ลองไม่รู้
อุ้ยจับตั้งดิ
เออเขาง่วงเลยเขานอนไปตั้งเขาทำไมปลุกเขาตื่น เอา อ่ะเนี่ยดินไม่ลองไม่รู้
อุ้ยทำไมเยอะ
ร้านนี้ อยู่ตลาดน้ำตลิ่งชัน
ฮะ
ตลาดน้ำตลิ่งชัน
เพราะว่าเป็นเจ้าเจ้าเดียวในย่านนี้เลยนะ
ย่านตลิ่งชันมีร้านนี้ร้านเดียว
แล้วทำไมร้านอื่นขายไม่ได้เหรอ
อาจจะร้านอื่นอาจจะ ไม่ไม่อยากขายเพราะว่าร้านนี้อาจจะมีอิทธิพลหรือเปล่าถ้าร้านอื่นมาขายแล้ว
เดี๋ยวเราต้องดูเจ้าของหน้าตาเจ้าของร้านดูก่อนว่า
เออ ใช่
ว่าทำไม
อ่ะ
ดินไม่ลองไม่รู้ถึงต้องส่งที่นี่ที่เดียว
ใช่ต้องถามเขา
แต่นักธุรกิจบางเจ้านะบางที่นะเขาไม่อยากให้ส่งซับซ้อนในใน
อืม ครับ
work เนี่ย
อ๋อมันอยู่ใกล้กัน
ขอเพียง ขอเพียงขายเจ้าเดียวได้ไหม
อ๋อ
ฉันฉันจะรับหมดเลยฉันจะซื้อหมดเลยแต่ฉันขอเป็นผู้ส่งแต่เพียงผู้เดียว
อ๋อ ขอเป็นร้านฉันร้านเดียว
ถูกต้อง
อย่าให้ร้านใกล้เคียงมาขายแข่งกับฉันประมาณนี้
ใช่เอ๊ะแล้วเขาเห็นแม่ตือบอกว่าชื่อเจี๊ยบนะ
ครับ ครับ ชื่อเจี๊ยบเจ้าของร้านมันร้านนี้ชื่อร้านเจี๊ยบการค้าหรือเจี๊ยบอะไรทั้งอย่างเนี่ย
เจี๊ยบอะไรพี่เจี๊ยบครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบพี่พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบอยู่ไหม
ไปดูไปดูเจี๊ยบโอ้ยโอ้ยเอาพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบขับรถผ่านไปแล้วอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อะไรวะ
อ่า ไปดูไม่มีคนอยู่อ่ะ มีใครอยู่บ้าง ไม่มีอ่ะไม่มี
เอาไม่มีคนขายเหรอ
อ้าวคนขายไปไหนอ่ะ
คนขายอยู่ไหนครับ
อ้าวคนขายอยู่ไหนอ่ะ ฮะ
ไหนอ่ะ
ไหน คนขายคนขายไปไหนอ่ะไม่เห็นมีคนเลยไปอยู่ไหนอ่ะ เอา
ไหนอ่ะ ใครอ๋อสวัสดีพี่
สวัสดีพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบใช่ไหม
ไม่เจี๊ยบไม่ใช่ครับ
เอ้าแล้วพี่มาทำไมมาปล้นร้านเขาปะเนี่ย เอ้ามาปล้นดินมาขโมยอะไรปะเนี่ยครับพี่เนี่ย
ผมขายแทน
เอ้า มาขายแทน
อะไรอ่ะ พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจิ๋มครับ
จิ๋ม ผู้ชายชื่อจิ๋ม
ต้องสว่างสว่างได้ไหมเนี่ย
มามาดิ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 
นั่งนั่งนั่งนี่ได้ไหมเนี่ย
นั่งนะพี่พี่จิ๋มพี่จิ๋ม
เดี๋ยว
พี่จิมนั่งเลยฮะพี่จิมนั่งเลย
เชิญพี่จิ๋มนั่งเลยพี่จิ๋มนั่งเลย พี่จิ๋มนั่งเลยเอานั่งเลยทำไมร้านชื่อเจี๊ยบทำไมพี่ชื่อจิ๋ม
ผมเป็นตัวแทนครับ
เป็นตัวแทนคือยังไงอ่ะ
คนลูกน้องขาย
เป็นลูกน้อง
ครับ
โอ้โหพี่
เฮ้ยคุณบอกว่าร้านเนี้ยแถวนี้ในย่านนี้ต้องขายที่เดียว
ใช่ครับ
เจ้าของร้านคงจะมีอิทธิพลแล้วชื่อ
ทำไม โอ้โห ดูคือดูดูดูหน้าแบบไม่มีใครกล้ามาทำธุรกิจแข่ง
จิ๋ม
พี่จิ๋ม พี่จิ๋ม
ครับผม
<laughs> หน้าตาอาจจะออกแบบน่ากลัวแต่พี่เขาน่ารัก
เหมือนโจรโจรปล้นรถทัวร์
<laughs> แต่หน้าจิตใจเขาดีไงพี่เขาจะชื่อจิ๋มเหรอ
อ๋อ
จิ๋มก็เห็นที่ป้ายเขียนว่าจุ๋มจิ๋มมาชื่อพี่ใช่ไหม
จุ๋มจิ๋มนี่ตลกนะ
ใช่ครับ
อ๋อจุ๋มจิ๋มเข็มได้ก็ตายไปแล้ว
เหรอ
เออ
อันนี้ตลกป่ะไม่รู้
อ๋อ
เดี๋ยวผมยังอยู่ครับ
ยังอยู่ยังอยู่แต่พี่คนดูแล้วอารมณ์ดี
พี่เจี๊ยบเป็นเท่าแก่
พี่เจี๊ยบเท่าแก่พี่จิ๋
ใช่ครับ
เราก็เป็นลูกน้อง
ม
ครับ
ดินหมดอะไรหมดก็โทรสั่ง
ก็โทรโทรสั่งครับ
อ๋อบริหารจัดการเองเลย
เออ
เออขายมานานยังพี่
ครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้
ตั้งแต่เปิดใหม่ๆตั้งแต่นู่นเนี่ย
ร้านนี้เปิดกี่ปีประมาณ
ยี่สิบได้แล้วนะครับ
ยี่สิบกว่า
พี่เด่นมาติดต่อค้าขายเองหรือว่าพี่โทรไปยังไง
โทรไปครับ
โอ้โทรไป
อ๋อโทรไปที่บริษัทแล้วรู้ไหมว่าดินไม่ลองไม่รู้นี่คือดินของป๋าเด่นดอกประดู่ รู้ไหมเคยรู้ไหม
รู้ครับเคยรู้
โอ้เคยรู้เคยรู้เคยทราบ
อืมแล้วตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่ถนนอะไร
ฉิมพีซอยสองครับ
ฉิมพีซอยสองมันอยู่ย่าน
อยู่เขตอะไรอ่ะ
อยู่เขตตลิ่งชันนี่ครับ
ตลิ่งชัน
ใช่ครับตลาดน้ำตลิ่งชัน
อ๋อ
อ๋อตัวนี้เขตนี่ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำตลิ่งชัน
ครับ
ฉิมพี
ฉิมพีซอยสอง
ซอยสองนี่อ่ะ
อ๋ออ่าเจ๊เจ๊อะไรนะ อ๋อมันชันน้ำเลยท่วมบ่อย
เหรอ มันไม่โคกใช่ไหมล่ะ
น้ำมันท่วมบ่อย
เอออยู่ดีๆก็มาหาเบาะแสดิเจดิ
อ่ะ มาถามพี่จิ๋มดีกว่าพี่จิ๋มนี่เป็นเป็นเป็นอย่าไปเรียกว่าลูกน้องเป็นคนที่ว่าขายแทนพี่เจี๊ยบใช่ครับดูแลดูแล
ดูแลดูแลกิจการให้
ดูแลกิจการตลอดเลยส่วนมากคนมาสั่งเยอะไหมดินไม่ลองไม่รู้
อ๋อสั่ง
เมื่อกี้ผมมาก็เห็นกำลังเข็น
ครับทุก ทุกวันแล้วครับ
ทุกวันดินไม่ลองไม่รู้เนี่ย
ครับสั่งทุกวัน
โอ้โห เพราะเมื่อกี้เดินเข้ามาเห็นกำลังเรียงเรียงใส่รถพอดีเลยนะ
ครับ ผมอาจจะเข็นไปส่งด้วยฮะ
พี่ส่งเองเหรอ
ครับเอารถเข็นไปเข็นส่งตามบ้านตามอะไรพวกนี้ฮะ
โอ้นี่บริการ
อ๋อตามบ้านด้วยตามใน
ตามบ้านเลย
ตามรถที่เขาซื้อ
รถมา อ่าถ้ามาเที่ยวตลาดน้ำก็แวะมาซื้อที่นี่
ครับ โอ้คือถ้าเขาแวะมาตลาดน้ำเนี่ยเราจะเข็นไปใส่รถให้เขาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
เอารถอยู่คนเดียวทำไหวเหรอ
เอาไว้ครับ
โอ้โห ทำไมพี่เจี๊ยบไม่จ้างคนเพิ่มจ้างแต่พี่จิ๋มคนเดียว
ไม่ครับก็ผมอยู่มานานครับ
โอ้อยู่มานานโอ้โหนี่แสดงว่านี่พี่ต้องรักพี่เจี๊ยบมากและรักดินไม่ลองไม่รู้ได้ขายยี่สิบกว่าปี
ครับผมยังไม่ขายทีนี้มีที่ที่เดียวครับที่ส่ง
ที่ตลิ่งชันในย่านนี้มีที่นี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
มีที่ผมที่เดียว
เอาที่อื่นถ้าเกิดเขาเหมือนฝั่งตรงข้ามจะขายดินไม่ลองไม่รู้เขาขายได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ใครจะกล้าขายเจอหน้าพี่ผมก็ไม่กล้าผมไม่กล้าแข่ง
เขาไม่แย่งขายเลยครับ
เขาคือให้สัญญาต่อกันไว้ไงว่าในเขตนี้
ไม่แย่ง อ่า อ่า ครับ
คือขอร้องว่าให้ผมรับแต่เจ้าเดียว
อ๋อ
เขาก็ยินยอมกัน
ครับ
เขาก็ไม่เขาตัวเขาเองทางแม่ตือหรือว่าทางโครงการดินไม่ลองไม่รู้ก็จะบอกกันว่าอย่าเอาดินอื่นเข้ามาขายนะ
อ๋อ
เออฉันก็จะส่งเบอร์ที่เดียวเหมือนกัน
ครับ
เออประมาณนี้
อ่าชื่อนี้ชื่อเต็มๆชื่อร้านอะไรพี่
เย็บพันไม้ครับ
เจี๊ยบพันไม้ถ้าเกิดคนอยากจะติดต่อมาซื้อดินไม่ลองไม่รู้เนี่ยเบอร์โทรเบอร์อะไรเบอร์โทร
เบอร์โทรผมอยู่ครับ
เบอร์อะไรจำได้ไหม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สี่สี่
ศูนย์เก้าสี่สี่
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
เจ็ดเจ็ดหก
เอาพูดชัดๆศูนย์เก้า
สี่ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สอง อ่าใช่ไหมเนี่ย
เจ็ด ใช่ครับศูนย์เก้าสี่สี่หกศูนย์สองเจ็ดเจ็ด
โอ้ศูนย์เก้าสี่สี่หกศูนย์สองเจ็ดเจ็ดหก
อันนี้ในเขตนี้ย่านนี้ก็ซื้อกับพี่เจี๊ยบเขา
อ่า ครับอ่า
ซื้อกับพี่จิ๋วจิ๋มเขา
พี่จิ๋มจิ๋มดูแลอยู่
แต่ถ้าจะเป็นเอเย่นจัดจำหน่ายแบบนี้
อ่า อย่าเรียกเอเย่นตัวแทนจำหน่าย
ตัวแทนจำหน่ายก็ต้อง
อ่า
ซื้อกับแม่ตือเลย
อ่าที่โรงงานใหญ่เลยบ้านแพ้วเลย
ที่โรงงานที่เบอร์นี่เราก็จะขึ้นไว้ตรงนี้
อยู่ด้านล่างเลยเดี๋ยวก็จะขึ้นเบอร์ร้านเจี๊ยบพันไม้ให้ด้วย
นะ ให้ด้วยนะพี่นะ
อ่า
ก็ ขอบคุณที่อุดหนุนแล้วก็ดูแล
ครับ แล้วก็
กันมาโดยตลอด
อุดหนุนดินของเรามาขายให้กับ เกษตรกรได้ใช้กัน
พอจะรู้คุณภาพของดินไหม
อ่ะ
มีแต่คนชอบนั่นแหละครับ
เอ้า
เหตุผลมีไหมที่ว่าเขาชอบ
เพราะว่าเข้าไปมัน ดินมันไม่แน่น
ดินไม่แน่น
ครับรากมันไถได้ไง
อ๋อพอปลูกต้นไม้ดินมันจะร่วนซุย
ใช่ครับรากมันไปเรื่อย
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้จริง
ให้ให้จากปากคำพี่พี่จุ๋มจิ๋มดีกว่าว่า
เนี่ย อ่า ครับ
ๆครับผม
เหตุผลใดดินไม่ลองไม่รู้ถึงอยู่คู่ฟ้าเมืองไทย
อ่า อ่า
พี่ลองให้คำจำกัดความที่ว่ามันดีตรงไหน
เพราะอันเนี้ยผมรักใช้มานานแล้วครับ
ครับ
เพราะมันดีเพราะว่าราก
อ่า
อะไรมันดินไม่แน่น
ครับ
อืม
รากมันไถออกไปได้ไง
อืม
อ๋อทำให้รากดินร่วนซุยอย่างเงี้ยโอ้
ครับผม แล้วเราไม่ต้องมาผสมอย่างอื่นไปปั๊บปลูกได้เลย
ปลูกได้เลย
ครับ
อืม
แล้วเวลาลูกค้ามาซื้อเราแนะนำกันไหมว่า
ครับแนะนำอย่างเงี้ยครับ
โอ้แนะนำด้วยโอ้ ก็ฝากด้วยนะฮะร้านเจี๊ยบพันไม้นะครับตลาดน้ำตลิ่งชันครับผมท่านอยากได้ดินดีๆไปปลูกต้นไม้ก็ดินไม่ลองไม่รู้นะครับ
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะแวะไปที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่อีกนะครับแล้วดู
ครับ อ่า
อี พี ต่อไปว่าเราจะพาไปโปรโมทที่ไหน
ครับ
นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่เกิดจากดินไม่รอไม่รู้ หรือบอกพี่เจี๊ยบไปนะ พี่เจี๊ยบลองโทรติดต่อ
พี่จิ๋มพี่จิ๋ม
พี่จิ๋ม
อ่า
ลองโทรติดต่อเอ่อสาขาเขาดูได้ว่า
ครับ
มีปุ๋ยคอกไหม
อ่า
ครับครับ
เขามีนะ
มีปุ๋ยคอกไม่ลองไม่รู้ด้วยนะ
มีด้วยนะ
เอามาขายคู่กันไป
ใช่
ครับ
โอเค
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่จุ๋มจิ๋มนะฮะ
ครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่จุ๋มจิ๋มร้านเจี๊ยบพันไม้ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
อี พี หน้าครับ